ด้านล่างนะคะมีไฟตัดหมอก คันนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ พร้อมยางใหม่โยโกฮาม่าด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะของเขาก็จะเป็นรถ 4 ประตูแบบนี้ พร้อมสเกิร์ตนะคะ S Limited นะคะ เป็นสเกิร์ตท่อคู่ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ถึง 2 จุดเลยนะคะถาดรองยางโตโยต้าตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างจะมีแผ่นกระดาน อุปกรณ์ SOS แม่แรงยางอะไหล่ใส่ไว้ให้แล้วนะคะดำสปอร์ตเป็นเบาะทรงสปอร์ตเป็นเบาะหนังด้วยทุกคน สวยมาก เกียร์ออโต้แบบนี้มาให้นะคะ วางของกระจุกกระจิกได้ เบรกมือนะคะ ที่พักแขนนะคะ พร้อมที่วางแก้วหนึ่งตำแหน่งตรงนี้ค่ะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ PS Auto บ้านสวนนะคะ แล้วนี้อากาศดีมากนะคะ มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถแบบว่ามือเดียวป้ายแดงรถแดงด้วยนะคะสำหรับ Vios E เครื่อง 1,500 คันนี้เป็นรถปี 2016 นะคะสำหรับใครที่มีรายได้ 12,000 บาทขึ้นไป สามารถออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องง้อคนกู้ร่วมนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกจุดเลยนะ คันนี้เป็น Vios E นะคะ เครื่อง 1,500 รถสีแดงนะคะ กระจังหน้าโฉมใหม่แบบนี้เลยนะคะเป็นรถปี 2016 ทุกคนนะคะ ไฟหน้านะคะรับกับกระจังหน้า ด้านล่างนะคะมีไฟตัดหมอก คันนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ พร้อมยางใหม่โยโกฮาม่าด้วยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสเรื่องว่าเอ๊ะยางจะเป็นยังไง นะคะ ขับได้เลยไหมนะคะ ที่นี่คือเอาใจใส่ทุกจุดให้จริงๆนะคะ ยางเก่าเราเปลี่ยนให้ไม่ต้องกังวลนะคะ ด้านข้างคันนี้ตัว E ค่ะ ได้กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ มาพร้อมกับกันสาดนะคะ ที่ประตูทั้ง 4 บานเลยนะคะ มือจับของเขาค่ะเป็น Vios นะคะ ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ เป็นโครเมียมด้วยทุกคนตัดกับรถแดงนะคะ ให้ความหรูของตัวรถนะ Vios แดงนานๆมาทีทุกคนนะคะ รีวิวทั้งทีเลยแบบตื่นเต้นนิดนึงนะ นี่ด้านหลังนะคะ ของเขาก็จะเป็นรถ 4 ประตูแบบนี้ พร้อมสเกิร์ตนะคะ S Limited นะคะ เป็นสเกิร์ตท่อคู่ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ถึง 2 จุดเลยนะคะปะเดี๋ยวเปิดดูห้องสัมภาระกันว่าคันนี้จะมีพื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ให้เราได้ใช้สอยกันมากน้อยขนาดไหนค่ะ มาดูกันเลย สำหรับด้านหลังนะคะคันนี้นี่ค่ะ เปิดท้ายมาดูว้าวทุกคนนะคะถาดรองยางโตโยต้าตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างจะมีแผ่นกระดาน อุปกรณ์ SOS แม่แรงยางอะไหล่ใส่ไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะสำหรับคนที่อยากรู้ว่ารถ ชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาหรือเปล่า โอเคมาดูกันนะคะ นี่คันนี้นะคะ รถเป็นสีแดงสีเดิมตามหน้าเล่มนะคะน็อตทุกตัวเดิมๆแบบนี้ นะคะตะเข็บของเขาเดิมๆแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะตัวล็อกกลอนประตูเดิมแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างนะคะพร้อมใช้งานให้หมดแล้ว นี่คันนี้นะคะ สวยมากมาดูมุมด้านหลังกันอีกทีนึงนะคะ รถแดงสเกิร์ตท่อคู่นะคะ ตกแต่งลายโครเมียมแบบนี้นะ มีกระจกเข้ามุมเล็กๆด้วยนะคะไปดูกันที่ภายในค่ะ ภายในคันนี้นะคะเปิดรอแล้วนะคะ ภายในก็จะเป็น interior สีดำนะคะ โทนสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะดำสปอร์ตเป็นเบาะทรงสปอร์ตเป็นเบาะหนังด้วยทุกคน สวยมาก ฉ่ำมากนะคะชำรุดเราไม่ขายนะคะ เราขายแต่รถดีๆ คุณภาพพรีเมียม นี่ค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยนะคะ ที่แบบมีถุงลมนิรภัย SRS Airbag นะคะ เป็นลายหนังแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนนะคะ ตรงนี้มีช่องเสียบแผ่น CD ให้ด้วยนะ ช่องเสียบสาย USB AUX นะคะ ทุกอย่างปรับ volume ได้หมดเลยนะคะ ช่องแอร์กว้างใหญ่กำลังดีนะคะ รถคันใหญ่นะคะ แอร์เย็นไปทั้งคันนะคะ อันนี้รับประกันนะคะ นี่ถัดมาด้านล่างตรงนี้นะทุกคนนะคะ ก็จะมีเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้มาให้นะคะ วางของกระจุกกระจิกได้ เบรกมือนะคะ ที่พักแขนนะคะ พร้อมที่วางแก้วหนึ่งตำแหน่งตรงนี้ค่ะ ในเก๊ะนะคะก็จะเป็นแบบว่าเก๊ะว่างๆใส่ของได้นะคะ มีมุมนิรภัย SRS นะคะ ตรงนี้ให้อีกหนึ่งตำแหน่งค่ะ ด้านบนนะคะ มาดูกันไฟเปิดได้แบบนี้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ ม่านบังแดดนะคะ แข็งแรงทนทานพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากออกรถนะคะง่ายๆเลยทุกคนนะคะ คันนี้ออกรถใช้เงินเพียง 1,000 บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นของเรานะคะ จอง 1,000 บาทนะคะ วันรับรถเรามีเงินติดกระเป๋าให้ 10,000 บาทนะคะ เพื่อนๆอยากได้เป็นเงินจองนะคะ อยากได้เป็นแบบ เงินจอง 1,000 บาทนะคะ ที่แบบสามารถทำได้หลาย ๆ สิ่งหลายอย่างเลยนะ ใช้เป็นเงินออกรถได้เลยนะคะ แถมมีเงินติดกระเป๋ามาให้ด้วยนะคะ 10,000 บาทนะคะสำหรับทุกท่านเลยนะ รีบเลยนะคะ จะมีจำนวนจำกัด เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยนะคะ For foreigner who wanna buy a car in Thailand, you can have only working in Thailand. If you wanna financial payment or cash payment, we can set up everything for you until you get the car. That's easy. See you soon.